ค่ะ นี่นะคะ เรามาตอนนี้ยายแอร์ก็พามาที่ วัดพระพุทธชินราช มาบึกพระพุทธ นี่นะคะ วัดพระศรีมหา ธาตุวรมหาวิหารนะคะ เนี่ยนะคะเราก็มา วัดพระพุทธชินราชนะคะ เราก็จะมานี่กัน เราจะเข้าไปกราบอันนี้ก่อน ตอนนี้มาตอนเขาตั้งอันนี้เนี่ยเขาตั้งเต็นท์ขายอยู่หม้องนี้เลยตอนนี้มาปีกาย เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เข้าไปข้างในก่อนจากข้างนอกเนาะ เข้าไปกราบพระประธานใหญ่ก่อนเนาะจากข้างนอกเนาะ อันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ เราก็จะไปถอดรองเท้ากันก่อน
ไปไหนต่อ
นะคะวันนี้เรามาคนไม่ค่อยเยอะมาก
ครอบครัวนะครับ ตรงกลางเป็นรูปเลยนะครับ
เราก็จะเอา รองเท้าเราไว้ตรงนี้นะคะ
ได้เลยนะครับ
เนี่ยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเราก็จะเอารองเท้าไว้ นี่นะคะ
ถ่ายรูปเรียกได้นะครับ 3 นาทีได้รูปเลยนะครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ข้างในเพิ่นบ่ให้วางดอกไม้แม่เพิ่นบ่ให้วางดอกไม้ ข้างใน เนี่ยนะคะ เราก็จะเข้ามา นะคะ เราก็จะมากัน นี่ก็เป็นพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้จะกราบก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยนะคะ ที่ว่าเราจะทำบุญกัน ก็เดี๋ยว จะไปนั่นทางอื่น อันนี้ก็จะมา อันนี้ก็ลูกสาวของยายแอร์นะ คนนี้นะคะ เนี่ยคนนี้แหละลูกสาวคนไม่ให้ถ่าย นะ อันนี้ก็เป็นป้ากับแม่นะคะ อันนี้ก็ป้ากับแม่ อันนี้ก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งของพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขตสงฆ์ค่ะ เป็นสำหรับพระห้ามเข้านะคะ ก็มีคนฝ่าฝืนอยู่เข้าไปท่านก็ประกาศว่าอย่าเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของ พุทธชินราชนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้าง นี่นะคะก็คือเราไม่สามารถยืนถ่ายได้นะคะ ข้างหน้า
ยายจะถ่ายรูปกับมา
อันนี้อาจจะไปตรงนี้ก่อนนะคะ ไปถ่ายตรงนี้ก่อน ตรงสมเด็จ พระนเรศวรอันนี้ก็คือจะคนข้างหน้าข้างใน อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ นี่ค่ะเราก็จะออกไปข้างนอกกัน อันนี้จะเป็น จิตรกรรมฝาผนังยี่หมอไหว้ สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เราก็จะเข้ามา พระพุทธรูปที่ทางวัดมีนะคะ อันนั้นคือแม่ยายแอร์นั่นนะที่เย็น อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เอาไปไหว้เหรอ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ขนาดใหญ่ใหญ่ องค์จริงท่านใหญ่กว่าคนนะคะ องค์จริงคือท่านใหญ่กว่าคน นี่นะคะเราก็พามาชมนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ใครอยากให้ยายแอร์ไปตรงไหน หรือว่าจังหวัดตัวเองมีของดีวัดสวยก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ช่องยายแอร์ก็กำลังโตเนาะมีผู้ติดตามกดซับทุกวันนะคะ วันละ บางวันก็ที่มีเยอะสุดก็คือ20คน อันนี้เราก็โตไปเรื่อยๆนะคะ ก็เรื่อยๆยายแอร์ก็เริ่มทำช่องตอนที่ยายแอร์อยู่ Belgium นะคะ ยายแอร์ก็ทำช่องทำอะไรมา
ห้าเครื่องเล่น
เรื่อยๆ
ห้าเครื่องแห่ หกก็รถคุณตาม โอเคโอเค อ๋อ ได้เดี๋ยวเราตัดข้างบนตรงนี้แป๊บเดียว
อันนี้เราก็จะเข้ามาตรงนี้ รอคุณยายก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสวนหย่อมน้อยๆนะคะ สวนหย่อมน้อย เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นวัตถุโบราณ วัตถุโบราณนำไปจัดแสดงอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธชินราชหลังใหม่ อันนี้จะเป็นขันพวกขันเงิน พวกถาด อันนี้จะเป็นพวก ทองแดง พวกขันเงิน นะคะ ภาชนะทองเหลือง อันนี้จะเป็นพวกทองเหลือง อันนี้จะเป็น ศิลปะโบราณวัตถุที่จัดแสดงนะคะ อันนี้ก็คือเราก็เดินชมได้ ชุดพาไปเดี๋ยวเราไหว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูได้นะคะ เป็นอยู่ในตรง ศาลาพระพุทธชินสีห์นะคะ ถ่ายเลยถ่ายเลย อันนี้ นะคะ พุทธชินสีห์ก็จะเป็นตู้ พระสุนาน พระสุตตันปิฎกนะคะ จะเป็นตู้หนังสือ อันนี้ก็คือตู้หนังสือค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องแก้วนะคะ อันนี้ก็คือชมได้นะคะ เอาถ่ายรูป เอาว่าเป็นยังอย่ามาเฮ็ดคลิปแอไปว่าถ่ายรูปได้ไรไม่เฮ็ดแต่คลิปแอ อันนี้นะคะ creator เขาไม่เอาตัวเองออกกล้องหรอก นี่นะคะ เราก็มาดูอันนี้ก็ มีให้ดูกันนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มาดูกันได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ หลังจากเราออกจากพระพุทธ ชินสีนะคะ เราก็ไปตรงนี้ต่อนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปต่อ เนี่ยนะคะ ก็จะมีเหล็กดัดอย่างดีกัน ขโมยเนาะ มันก็จะเดินต่อไปนะคะ พระศรีศาสดานะคะ เราก็จะมาทางนี้ สวยงามมากค่ะ อันนี้จะปางไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตดู ท่าน จะ หน้าไม่เหมือนกันนะคะ นี่แอร์ก็ลืมสังเกต มีแต่เดินไม่ได้ดู เนี่ยนะคะ ท่านจะหน้าไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเรามา นี่ก็คือยายแอร์มาถ่ายก็คือแบบว่าเป็น guideline เนาะเขาเรียกว่าเป็น guideline ให้มา คือยายแอร์เนี่ยก็เป็น creator ฝึกหัดนะคะ ก็ การถ่ายคลิปการอะไรนี่ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะยายแอร์ก็เพิ่งทำช่องใน YouTube ได้ 3 เดือนค่ะ 3 เดือนกว่าๆ ก็คือจะยังไม่เป๊ะไม่อะไรนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์ว่าให้ถ่ายอะไรนะ ให้ถ่ายด้านโน้นยายแอร์ก็ทำมา ก็คือ อันนี้ก็คือจะไปด้านโน้นนะคะ ไปด้านที่เมื่อกี้ที่เราเข้ามา อันนี้เราก็จะไปให้ดูก่อนว่า มีอะไรมั่งนะคะ เพราะว่ายายเอมาจากขอนแก่นเนาะ ก็จะเวลาไม่เยอะนะคะ สาธุ ก็มาดูกันนะคะ ก็จะมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ถ้าเรา ไปด้านลานจอดรถเราก็น่าจะเห็นนะคะ แต่ว่าเราจะเข้าไปทางนี้ก่อน นี่เราก็จะเดินต่อมานะคะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นพระเก่านะคะ อันนี้จะเป็นพระเก่า
อันนี้มีแต่ขาแต่แขน
FC มาตาม อันนี้ขุดได้เลยเนาะ
มีแต่หัวแต่ขาแต่แขน เอาไปต่อกันเอาโลด
อันนี้สมัยอยุธยาป่ะ ขุดค้นพบ อันนี้จะเป็นสมัยสุโขทัยนะคะ คือขุดค้นพบแล้วก็จะมาใส่นี่เก็บรักษาไว้เนี่ยค่ะ ในกรงทำเหล็กดัดไว้ อันนี้เป็นพระเก่าแก่นะคะ เป็นปืนใหญ่เหรอคะเนี่ย มีปืนใหญ่ มีลูกกระสุน เนี่ยนะคะแอร์จะให้มาเป็นไกด์นะคะกันก็มาตามดูได้นะคะ อันนี้เราก็ให้เป็น guideline ว่ามา อันนี้เป็นของสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัยนะคะ ใครที่ชอบมาดูของเก่านี่ก็คือมาดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของสมัยโบราณเรา เนี่ยนะคะ เป็นของสมัยโบราณเนาะ มาดูกันได้นะคะ อันนี้พระสมัยเก่าสมัยโบราณเลย เนี่ยนะคะ อันนี้สมัยอยุธยาสมัย สุโขทัยนะคะ เนี่ย มากราบได้นะคะ อันนี้ก็คือเราให้เป็นไกด์ไลน์ให้ดูนะคะ ว่ามากราบกัน เราจะเข้าไปกราบองค์นี้ก่อน อันนี้จะเป็นภาพเก่าสมัยสุโขทัยนะคะ มา นี่ก็จะเป็นพระ อันนี้จะเป็นอะไรนะคะ ระฆังโบราณไหมคะ ระฆังใหญ่นะคะอันนี้พบที่วัดจุฬามณีจังหวัดพิษณุโลก ระฆังโบราณ อันนี้ถ้ามองออกไปก็จะเห็นวัดนางพญา นะคะวัดนางพญาจะอยู่ฝั่งโน้น ระฆัง อันนี้ก็คือ ระฆังพุทธชินราชนะคะ ซึ่งใบใหญ่มากดูจากพัดลม ตัวนี้นะคะจะใหญ่ งานนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ดำนะคะ หลวงพ่อดำนะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะคะแล้วคือเราเดินอ้อมมาตาม ที่พระอยู่นะคะเราก็จะเจอนะคะ เราอ้อมมาเราก็จะเจอ นะคะ ตอนนี้ด้านนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดนางพญานะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะไปกราบทางโน้นอยู่เพราะว่ารองเท้าเราก็อยู่ทางโน้นแล้วเราก็จะเดินไปวัดนางพญากัน อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะทางไปจากพระองค์ดำอันนี้ยายแอจะไปทางนี้
แม่ เขาไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าทางนั้นเขาท่านได้ไหวเมดไหมทางหน้า อันนี้ ยายแอก็เลยจะ ดูนี่นะคะยายแอก็จะมาดูเจดีย์เนี่ยอันนี้จะเห็นเจดีย์นะนี่วิวเจดีย์เนี่ย
ไปทำบุญอเฮงก่อน
บอกยายมาไหว้ทางนี้
นกพิราบมันยังตามเรามาถึงนี่อ่ะมาคิดดู
เฮ้ยมานี่มาไหว้พระอันเนี้ย พ่อครูรัตนสาธรบอกยายมาไหว้ทางนี้น่ะอย่าเดินไปทางนั้น
เอาดอกไม้บูชา
อันนี้เราก็จะคือขึ้นมาไหว้ ป้าอย่าเอิ้นหามันแม่ฝน
มันสิเรื่องนั้นแล้ว
ป้าอย่าเอิ้นหามันมันสิมา อันนี้นะคะก็คือพระองค์ใหญ่นะคะเราจะขึ้นมากราบกัน
พระครู
อันนี้ชื่อว่า
พระครูรัตนธรรมสาธร
พระพุทธรูปและวิหารสาพระครูรัตนสารสาธรนะคะ
ขอพร
อันนี้ก็เป็นขนาดองค์ใหญ่นะคะ
ขอพรจากพระองค์ใหญ่นี่แหละ
เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะมาด้านนี้นะคะ พระพุทธรูปนะคะ ที่ยายแอมไม่ได้เดินมาเพราะว่าจะมีอยู่เยอะมากนะคะคือเราเดินไม่ทั่วหรอกเพราะว่า ไม่มีเวลาเพราะอยู่นี่3วัดแล้วยายแอร์ต้องกลับขอนแก่นไงคะ ยายแอร์ก็จะมาเดิน อันนี้ก็ตีไม่ได้นะคะ ก็จะเข้ามาอันนี้พระสังกัจจายนะคะ มาตรงนี้มาส่วนนี้ก็คือจะมีเจดีย์นะคะ เจดีย์อยู่3นะคะแล้วก็มีเจดีย์ใหญ่ เนี่ยค่ะ เจดีย์เล็กเจดีย์ใหญ่ มาชมกันนะคะ มาขอพรกันศาลาพระสังกัจจายค่ะเอามากราบขอพรกันนะคะ
มาประทับอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรนะคะเราดูก่อน
พระอะไรบ้างที่อยู่ในนั่นน่ะสี่องค์อ่ะ พระ มหาอะไร องค์พระนเรศแล้วก็
อ๋อพระนเรศพระนารายณ์
นั่นแหละ นั่นแหละก็มาก็มีหลายวังมีสี่
อันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะออกไปทางไหนได้นะคะ
หอห้าหอใช่ไหมล่ะ
อ๋อมาค่ะเดินทาง
เข้าทางนู้นได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเจดีย์อีกนะคะอ้าวยายแอนนึกว่ามี3เป็นเจดีย์4องค์แล้วก็มีเจดีย์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเจดีย์ใหญ่ เนี่ยนะคะ นี่ก็จะคือเจดีย์นะคะ นี่นะคะเราก็จะไปเอาลง เราก็จะเดินออกไปมาทางเก่าค่ะ นี่นะคะเราก็จะอ้อมมา เราก็จะไปไหว้ทางนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาที่ไว้กองไว้ระฆังนะคะ มีบันไดเดินขึ้นไป ก็คือจะห้ามตีเล่นนะคะ เอาไว้ตีบอกเวลานะคะ จะเป็นของทางพระตี ไว้เสียงซิมซี เดี๋ยว เราจะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หนู มีแลกไหมคะหนูจะ
อย่างแรกต้องไปจุดนู้นนะครับ
น้ำมันตะเกียง
ตรง ศาลาเล็กๆข้างๆประตูนะครับมีห้องกระจกอยู่นู้นจะถึงแล้วเขาเขียนว่าจุดแรกในตำบล
เราจะแลกตังค์ เติมน้ำมันตะเกียง
ไม่ใช่ไทยแล้ว
เดี๋ยวไปหาก่อนแน่นี่มีบ่ อันนี้ก็เราก็จะเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิตโชติช่วงสดใส เอาไว้ไหนวะ อันนี้ก็คือ ศาลาปิดทองพระปฏิมานะคะ
เป็นแค่พระจดเหรอ
ใครจะขึ้นไปบ่น่ะ ให้ไหนเซียมซี่เสียง ถ้าขึ้นไปไหวไหม ถ้าขึ้นไปไหวรถเดี๋ยวไอ้ท้ายนี่ก่อนไอ้พ่อไอ้สิหยุดวิดีโอ อันนี้ยายแอนเขาจะพา ขึ้นไปกราบนี่ไม่ก็ไปถ่ายวิวแม่น้ำเฉยๆเดี๋ยวมันจะข้ามไปถ่ายอยู่
ภาคเหนือเนี่ยเหนือกิน
อันนี้ก็จะเป็น พระเหลือนะคะ พระเหลือ
ยืนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
หลวงพ่อเหลือ
ม้ายืนตรงนี้ได้ไหม
แล้วแต่ ไม่เอาคลิปเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพระเหลือหลวงพ่อเหลือนะคะ ก็คือคนจะรอคิวเยอะ เราก็เลยจะไม่เข้าไปนะคะ อันนี้ยายแอร์ก็จะขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยายแอร์จะถ่ายนั่นต่อเพราะว่าจะยาวเกิน ยายแอร์จะอยากได้ภาพนิ่งอะค่ะยายแอร์ไม่มีกล้องมีตัวเดียว
แล้วว่านู่น
<laughs>